สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราเรียนวิชาศิลปะนะคะ เรื่องประเภทของการปั้นนะคะ อ่านหนังสือศิลปะเล่มนี้นะคะ นักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วก็เปิดด้วยหน้า สามสิบสาม เรามาดูกันนะคะว่าการปั้นหมายถึงอะไรนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องประเภทของการปั้น การปั้นหมายถึงการนำวัสดุที่มีเนื้ออ่อนๆ เช่น ขี้ผึ้ง ดินเหนียว ดินน้ำมัน ที่สามารถเปลี่ยนรูปได้ แล้วก็มาผ่านกระบวนการนะคะ ให้เกิดรูปทรงต่างๆ ด้วยการใช้มือและวัสดุต่างๆเนี่ยทำให้เกิดผลงานลวดลายบนพื้นวัสดุเรานะคะ การปั้นนะคะก็มีด้วยกัน สาม ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ประเภทลอยตัว อันนี้คุณครูยกตัวอย่างประเภทลอยตัวมาให้ดูนะคะ แล้วก็ประเภทนูนสูง แล้วก็ประเภทนูนต่ำ ทีนี้เรามาดูแต่ละประเภทเนี่ยมันหมายถึงอย่างไร มีลักษณะอย่างไรนะคะ เรามาดูการในหนังสือเราก่อนนะคะ ในหนังสือเราจะเริ่มจากการปั้นนูนต่ำก่อนนะคะ ในหน้า สามสิบหก นะคะ การปั้นนูนต่ำหมายถึงการปั้นที่มีแผ่นหลังรองรับและก็นูนขึ้นมาเพียงจากพื้นเล็กน้อยนะคะ ซึ่งจะมองเห็นความงามเนี่ยได้เพียงด้าน เอ่อ บนนะคะ ด้านข้างๆจะไม่เห็นนะคะ อ่ะ ก็เช่นเหรียญเราเนี่ยนักเรียนสังเกตดูเงินหรือว่าเหรียญเหรียญนะคะ ก็จะมีนูนๆนิดนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่านูนต่ำนะคะ เป็นการปั้นการปั้นนูนต่ำนะคะ ในหนังสือเราก็จะบอกวิธี เอ่อ ขั้นตอนการปั้นนะคะว่าทำอย่างไรบ้าง นักเรียนลองศึกษาดูนะคะ มีด้วยกัน ห้า ข้อในหนังสือนะคะ ต่อไป อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ การปั้นนูนต่ำนักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันจะนูนจากพื้นผิวหลังมาเล็กน้อยนะคะ เราจะไม่เห็นส่วนข้างๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ ศิลปะนูนต่ำนะคะ อ่ะ อันนี้อีกนะคะ จะเห็นที่เป็นแผ่นกระเบื้องติดตามฝาบ้านคนนะคะ ลักษณะแบบนี้เราก็เรียกว่านูนต่ำเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูการปั้นนูนสูงบ้าง หน้า สามสิบเจ็ด นะคะ การปั้นนูนสูงก็หมายถึงการปั้นที่มีแผ่นรองรับเหมือนกันนะคะ แต่มันจะสูงมากกว่านูนต่ำนะคะ จะทำให้เกิดความงามทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้าง นูนต่ำจะงามเฉพาะด้านหน้า แต่นูนสูงเนี่ย ข้างๆจะงามบ้าง จะเห็นได้บ้างนะคะ นี่ก็คือลักษณะนะคะของตัวอย่างการปั้นนูนต่ำ ไอ้นูนสูงนะคะ อันนี้ก็คืออ่ะขั้นตอนการปั้นการปั้นนูนสูงนะคะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียน นักเรียนก็สังเกต เอ่อ ศึกษาดูในหน้าที่ สามสิบแปด ทีนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างการปั้นนูนสูง ก็คือเนี่ยเห็นไหมนักเรียนด้านข้างๆ นักเรียนก็จะเห็นว่ามันเกิดความงามขึ้นมาอีกหน่อยนึง เห็นลักษณะตัวนะคะ ก็คือจะมีแผ่นรองรับเหมือนกับนูนต่ำ แต่จะเพิ่มด้านข้างขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ยังคงปั้นอยู่ในแผ่นรองรับอยู่นะคะ อ่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการปั้นนูนสูงนะคะ ก็จะเห็นด้านข้างนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้า สามสิบเก้า การปั้นลอยตัว หมายถึงการปั้นที่มองเห็นรอบด้านแล้วทีนี้นะคะ มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาหมุนได้รอบด้านเลยนะคะ การปั้นลอยตัวก็มีสองแบบ แบบมีโครงกับแบบไม่มีโครง มีโครงหมายถึงอย่างไร ก็คือเราก็จะใช้ลวดนะคะ อ่า มาเป็นโครง แต่เราต้องพันด้วยเศษผ้าเพื่อที่จะให้ดินเนี่ยมันยึดเกาะ ถ้าเกิดใช้ลวดเฉยๆเนี่ย ดินก็ทำไม่ได้ ก็จะลื่นหลุดได้นะคะ การปั้นรูปลอยตัวก็จะเกิดความสูง เช่นปั้นรูปคนนะคะ เนี่ยตามตัวอย่างนี้ ต่อไปการปั้นแบบไม่มีโครง เหมือนที่เราทำกันอยู่ หรือเหมือนที่เราปั้นกันอยู่ตั้งแต่อนุบาล เช่นนักเรียนปั้นรูปสัตว์นะคะ นักเรียนก็จะเห็นรอบด้านเลย ใช่ไหมคะ ยีราฟ เสืออะไรพวกนี้ หรือปั้นผลไม้นะคะ สำหรับนักเรียนเนี่ย อุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการปั้นก็คือดินน้ำมันนะคะ หาได้ง่ายแล้วก็มีสีสันที่สวยงาม อันนี้ค่ะคือตัวอย่างการปั้นลอยตัว เช่นอนุสาวรีย์ต่างๆ นักเรียนก็จะเห็นความงามได้รอบด้าน มีความสูง ความหนา ความลึกนะคะ หรือภาพนี้ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าช้างเอราวัณสามเสียนที่จังหวัดสมุทรปราการ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการปั้นลอยตัว หรือภาพนี้ โอ้โห ไปกันบ่อยเลย ไปกันเยอะและ ก็คือที่หัวหิน ใช่ไหมคะ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอุทยานอะไรสักอย่างนะ ที่มีตั้งแต่ราชการ เอ่อ สำคัญสำคัญอยู่อะค่ะ ครูก็ลืมชื่อนะคะ นักเรียนลองไปเซิร์ชหาดูนะคะ อุทยานชื่อว่าอุทยานอะไรนะคะ อย่างนี้เขาเรียกว่าตัวอย่าง เอ่อ การปั้นรอยตัวนะคะ อ่ะพอเราปั้นเสร็จแล้ว เราก็นำผลงานมาชื่นชมกันนะคะ ว่าเราจะต้องปรับปรุงผลงานอย่างไรทำอย่างไร เกิดความภาคภูมิใจ ถ้าเกิดเราปั้นสวยเพื่อนชมเราก็ภูมิใจ ถ้าเกิดเพื่อนบอก อันนี้ควรจะเป็นสีนู้นสีนี้ เราก็ทำไมคะ แก้ไขผลงานหรือว่าปรับปรุงในคราวหน้าให้ดีขึ้นนะคะ นักเรียนก็ต้องยอมรับในผลงานของตัวเองนะคะอ่ะอันนี้ก็คือการสรุปนะคะว่าการปั้นก็ต้องมีวัสดุอุปกรณ์ ประเภทปั้นนูนต่ำ ประเภทปั้นนูนสูง ประเภทปั้นลอยตัว แล้วก็สุดท้ายเราก็มาชื่นชมผลงานกันนะคะ ก็ถือว่าจบเรื่องการปั้น ครูมีงานหนึ่งงานนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามว่า งานปั้นหมายถึงอะไร ข้อหนึ่งงานปั้นแบ่งออกเป็นกี่ประเภทอ่ะครูบอกไปแล้วนักเรียนเขียนว่าสามประเภทอะไรบ้างนักเรียนก็หนึ่งปั้นนูนต่ำปั้นนูนสูง ปั้นลอยตัวมีคำตอบ แต่ให้นักเรียนบอกหน่อยว่าปั้นนูนสูงหมายถึงอะไร นูนนูนต่ำหมายถึงอะไร นูนสูงหมายถึงอะไร แล้วก็ปั้นลอยตัวเหมือนอะไรหมายถึงอะไรนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จบแค่นี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ เราใกล้สอบแล้วนะคะ นักเรียน วันนี้ครูสอนอะไรนักเรียนจำไว้ด้วย เพราะมันจะออกข้อสอบด้วยนะคะ